ทำไมล่ะอ่ะเริ่มเลยดีกว่ามาหนึ่งสองสาม มองตาเข้าไปลึกๆเห็นอะไรบ้าง ขี้ตานั้น <laughs> มันไม่ได้แพ้พี่หรอกมันขำ <laughs> นี่เหรอ เอาเหรอเราช่วยไงเราช่วยไงตะกี้เราเป่าลมใส่ตามาวิธีนึง <laughs> โอเคครับผมเป็นผู้ชนะไปครับสำหรับ้เกมแรกครับอยากให้จ้องสัก5
เย
นาที หุยเฮ้ยเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะหลังจากชนะเนี่ยโอ้ย ฮะ ถ่าย
อ๋อ2 ใน 3
2 ใน 3กติกานี้มันมาจากไหนแต่ใดมา โหดเหมือนกันนะครับคนนี้ <laughs> มาเราเริ่มครับผม เฮ้ยเราสู้ดิเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งน้องก่อนแป๊บนึง หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตามันแห้งเหรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวไปใช่ไหมโอเค น่าจะมีน้ำยาหยอดตา2 ใน 3พี่ถือว่าชนะยังโอเคครับผมขอเสียงตบมือด้วยครับเก่งมากเลยเนี่ยมองหน้ากราฟได้ปกติเราถ่ายไอ้กราฟมันเหมือนลูกกวางอยู่นะมันหวาน อ๋อเหรอนะไม่เป็นไรรับของหน่อยฮะเดี๋ยวผมเองให้นะโอเคฝากของ เขาไม่รักฉันแล้ว เขาเกลียดฉันตั้งแต่ EP 3จะปล่อยลูกคืนนี้แหละแล้วก่อนคอยดูอ่ะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ดีจังคืออะไรอยากได้มั่งจังเลยนะ <laughs> ครีมเมือกหอยทาก ตัวนี้แหละ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหอยทากกำลังคลานอยู่ข้างใน
เลย ตอนนี้คือสตาร์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอไปอุ่นเอาน้ำร้อนปั๊บมันจะฟูขึ้นมาแล้วก็แปะที่หน้าได้
พี่ดูหนังเยอะปะเนี่ย
วิ แรงอยู่นะ <laughs> มาสู่เกมที่2ของเราครับผมเด็กน้อยของเราฮะเกี่ยวกับการใช้ ลิ้นสัมผัส ลิ้นสัมผัสนะฮะ เกมนี้เราจะให้น้องปิดตา ปิดตาก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้กลับนะครับ ป้อนด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่แหละ นะฮะให้น้องได้ชิมในสิ่งที่น้องได้รับรสมา มีบอระเพ็ดบ้างกรวดข้างล่างบ้าง <laughs> เปลือกไม้สนบ้างให้น้องได้กินนะฮะแล้วก็น้องบอกว่ามันคืออะไร เลี้ยงให้ถูกด้วยนะถ้าไม่ถูกก็กลับบ้านได้เลยนะครับผมเราจะไม่ให้อยู่ในห้องนี้เลย <laughs> ล้อเล่นครับมาขึ้นมาได้เลยครับ ขึ้นมาก่อนครับ
เชิญครับ
เชิญครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ย หายใจไม่ออกเลยเว้ย ลืมตาลืมตา เอาแมสออกก่อน เอาแมสออกก่อน มา เห็นไหมนะ นี่กี่นิ้ว เอารู้ได้ไงเนี่ย2 นิ้วโอ้โห โกงแล้ว พร้อมไหมฮะ อันแรกเป็นบอระเพ็ดนะ รู้ยัง ป้อนด้วยอะไรดีนะ อาปากหน่อยครับ เอ้ย ใช้ลิ้น สัมผัส อะไร ฮะคำตอบคืออะไร เฮ้ยเก่งมากคุณผิดครับผมเมื่อกี้คือสาวรสผิดละ ไม่ได้เลยนะเอาถูกหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมใช่บลูเบอร์รี่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคเก่งมากอันที่หนึ่งครับต้อง3 อันนะถูกอ่ะ อันต่อไป ไอเราใจดีกับน้องเสมอ อ้าปากก่อน กว้างอีกกว้างอีกอ้าว มันคืออะไรคะ เอาเคี้ยวให้หมดปากก่อนตอนนี้ เฮ้ยเราขอโทษเราแกล้งน้องขึ้นไปปะเนี่ยทุกคน จะตอบก่อนหรือจะบอกก่อนว่าอร่อยหรือไม่อร่อย อ่ะมามันคือ ถูกไหมฮะถูกครับผมเก่งมาก อิ่มแล้วล่ะนะวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเพิ่มแล้วมาอันที่3ครับ โอ้ต้องตักดีๆเลยครับ
โอ้อันนี้น่าจะยากนะ
กุจีกุจี เฮ้ยไอ้อย่างวะ
เอาอีกเหรอเอาอีก
หนึ่งไอ้หก อ่ะหนึ่งสองสามอ้าปากครับ
อ่า
ฉันเขาป้อนไอติมฉันฟิน เว้ยเดี๋ยว น้องโกรธอะไรพี่ อย่างงี้ มันเดายากหรือโกรธพี่พูดก่อน มันคืออะไร มีเม็ดด้วยนะ เฮ้ย รู้ได้ยังไงกันนะ ถูกไหมถูกไหมถูกครับผ
เก่งมากครับ
มเย้เก่งมากถ้าพี่บอกว่ามันคือองุ่นขึ้นมานี่น้องจะตกใจปะ <laughs> ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวมอบของรางวัลด้วย ฟินไหม อุ้ยทำไมน้ำตาจะไหล <laughs> หนูใจเย็นๆลูกโอเคครับผมขอบคุณครับถ่ายรูปน่ารัก แม่ ขอบคุณนะครับเอ้ยน่ารักได้ของด้วย
ทายถูกหมดเลย
เออนะ มาสู่เกมที่3ของเราครึ่งทางกันนะฮะทุกคนเกมที่3ครับกับเกมกลิ่นไหนใช่เลยอุตะกลิ่นไหนใช่เลยรู้ไหมน่าจะเล่นยังไงดีนะ ทุกคนดูบอกว่าไมค์ไม่น่ามาเป็นพิธีกรในงานวันนี้ <laughs> อ่ะครับผมวิธีการเล่นของเรานะครับผมก็จะให้ผู้แข่งขันปิดตาอีกเช่นเคยครับและก็จะ ให้พี่ๆนะครับดมของที่กลัฟให้ดม นะฮะและพี่ เดาว่าอันไหนคือ อะไรวะอ๋อโอเคฮะอันไหนคือ ครีมเมือกหอยทากนะครับผม ต้องเดาให้ถูกนะพี่ยากมากซึ่งเราก็จะเอาครีมเมือกหอยทากของยี่ห้ออื่นมาด้วยนะฮะประมาณ40กลิ่นให้พี่ได้เดาดม <laughs> และให้เลือกหนึ่งอันพร้อมไหมฮะ โอเคครับขออันแรกเลยครับ อันแรกว่ะเอาแบบนี้ อันแรก เป็นเมือกหอยทากมาจาก ที่หนึ่งนะครับที่เราหาซื้อได้ตามร้านขายของชำ อันนี้ดมแล้วอ๋อ หอมไหมฮะ
ยาหม่องปะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นกลิ่นของครีมเมือกหอยทากครับพี่ พี่ไม่เชื่อผมเหรอ อ่ะเก็บคำตอบไว้ก่อน อันนี้อีกที่หนึ่งครับมาจากภาคเหนือ โอเคนะ และอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว มาแล้ว โอเคไหมฮะโอเคนะเอาเดี๋ยวอย่าไม่โอ้ยรีบเลยอันไหน มันดมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้สัมผัสลองดมอีกทีนึงไหมฮะ โอเคนะ โอเคครับผมสุดยอดทีนี้เดี๋ยวเราจะมาให้เลือกกันนะฮะว่า1 2หรือ3เป็นครีมของเรานะครับครีมเมือกหอยทากพี่พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมปิดแมสก่อน ปิดอยู่แล้ว <laughs> รอเล่นครับพี่ออกมาครับปิดตาออกได้เลยครับ โอเคครับอันไหนคือครีมเมือกหอยทากครับ
สามค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหมครับถูกต้องนะครับผมเก่งมากครับ
ยอดครับ
ได้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับมาถึงเกมที่ 4 ของเราแล้วครับ เกมที่ 4 มีชื่อเกมว่า กระซิบหูรู้เปล่า เออ อยากรู้ไหมเล่นยังไง ขอคนที่ 4 ขึ้นมาได้เลยไหมฮะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมาแล้วนะมาแล้ว คนที่ 4คนที่ 4เอาอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น โอเคฮะเกมที่ 4 ครับว่าด้วยคร่าวๆเนาะเกมที่ 4 ครับจะเป็นการที่ให้น้องกลัฟนะครับ ปิดตาพี่เขาก่อนหนึ่งครั้ง ปิดตาไปเลย ปิดตาไปเลย ปิดตาเสร็จปั๊บให้หนูกระซิบข้างหูเขา
ว่า
ด้วยคำ หนูแหละยังตัวเล็กอยู่ รักรักนะครับผมก็คือกระซิบข้างหูพี่เขาแล้วบอกว่า ป้ายที่เรามีให้ครับก็จะเป็นคำคำหนึ่ง แล้วให้พี่พูดให้ถูกนะฮะ พร้อมแล้วพี่ปิดตาก่อนขอให้ปิดตาด้วย ถ้าพี่ปิดข้างล่างพี่เดินขึ้นมาพี่เก่งมากพี่สุดยอด เฮ้ยมานี่ดิพี่รอเล่นรอ <laughs> ปิดตาก่อน เอาไว้ออกเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะ
กลับด้านมาครับ
โอเคถูกแล้วโอ้โห
เอาอันนี้ไม่ได้อยู่ด้านล่าง
โอ้โหเข้าข้างกันเก่งเหลือเกินแต่ละคนโอ้โหว่านิดว่าหน่อยไม่ได้เลยไอคนเนี้ย มองตีผมตลอดเลย ทีนี้หายใจไม่ออกของจริงแล้วฮะผมเรียกรถพยาบาลของเลยโอเคครับผมมาตรงกลางเลยครับค่อยๆเดินนะ ข้างหน้า
เอาผมขึ้นทัดหูหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมมันบังแล้วไม่ได้ยินไง
ไม่ได้ว่าอะไรเลย หูแดงเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ มา ขอคำพูดด้วย ขอคำด้วยครับ ถือไมค์รอไว้เลยครับ เห็นไหมนี้ตาที่เรารับถึงตะกี้ถ้าเกิดเขาจับนะเรารู้เลยนะเขาโกงแน่เลย โอเคครับพร้อมไหมฮะ โอเคครับเอาไมค์ลงแล้วกระซิบที่พี่เขา
ผมยังไม่รู้เลยผมจะพูดถูกหรือเปล่า
เอาให้กลับอ่านเลยก็ได้พี่
โอเคครับ
เอาพูดใส่แว่นไหม ขา เอาตายแล้วทีนี้เอายังไงเราเว้ยเฮ้ยลองดูช้าช้า ช้าช้าๆก็ได้ฮะด้วย speed ที่ประมาณนี้ โอ้เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะ ได้ไหมฮะ หรือยังไงดีเอ่ย ต้องการตัวช่วยปะล่ะ ผ่านไหมอ่ะทีละคำเอาทีละคำก็ได้ให้ทีละคำก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคำแรกคือคำว่า
มือหกเลอะมึง
อ่าโอเคแล้วโอเคแล้วอันนี้ถือว่าผ่านแล้วดึงไปอันที่สอง
Again please.
เอ้ย
อ่า
เออ
再
เอาจริงเหรอ
再说一遍吗？
อ่ะ
อ่านั่นน่ะ
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง again please
ครั้งหนึ่งครั้งที่สอง
หนึ่งสองสาม
เลอะมือหมด
เก่งมากครับผมเสียงตบมือด้วยครับเก่งมากเก่งมากโอเคโอเคทำดีมากเลย ตะกี้เขาก็ speak English มาหนึ่งที บอกเลยว่า
English ไม่เท่าไหร่
ยังไง
ซัดจีนมาซวยเลยทีนี้
เออโอเคนี่ฮาวนี่ฮาววอเจียววอเจียวเสี่ยวไม้อย่างนี้เออเนาะถูกปรับไม่รู้อ่ะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวรับของรางวัลเลยครับผมเอา
เอาที่ปิดตาออก
ที่ปิชา ที่ปิชาออกเลย ในวันนี้ เราได้ของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถอดแมสออกก่อนเราใส่ก่อน เดี๋ยวผมช่วยถือแมสก็ได้ครับโอเคครับโอเคโอเคครับ ผมแก้ ดีนะขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับ
ับนะนะครับมาดีๆนะครับ ยังล้อเล่นล้อเล่น ครับผมมาครับต่อกันที่เกมที่5ครับ ว้าวว้าวว้าวเป็นการสัมผัส ซึ่งเกมนี้นะครับผมขอผู้โชคดีขึ้นมาเลยครับ ผู้โชคดีขึ้นมาได้เลยครับผม มันเป็นการสัมผัสที่ เช็ดมือก่อน โอเคครับผม
ผมด้วยก็ได้ครับ
ด้วยก็ได้ครับ ฮึบไว้พี่ฮึบไว้ก่อน เอาล่ะเอาไมค์ไหมพี่เดี๋ยวพี่ถือให้ อ่ะฮะเกมนี้นะเป็นเกมสัมผัสนะครับผมซึ่งเรานะฮะจะให้ผู้โชคดีจับมือกับน้องกัฟ และเล่นตามที่ผมบอกเหมือนเป็นหนึ่งละครเวที
อ๋อเป็นผู้กำกับ
ใช่แล้วเราเนี่ยคือผู้กำกับเอง อันดับแรกนะครับผมเราจะให้พระเอกกับนางเอกจับมือกัน เฮ้ย เพราะวันนี้มันเป็นวันที่ดีเหมือนเรามาดินเนอร์กัน <laughs> ได้ครับ และเนื่องจากมันเป็นเกมที่5เนาะ ขอให้พระเอกมองที่ตานางเอก นางเอกก็มองด้วยกับแบบสุดซึ้ง โอเคเราต้องสมบทบาทโอเคนะมองไว้นะฮะ แล้วนางเอกก็ถามพระเอกไปว่า
ฮะ
ยังไม่ใช่ยังรอผมบอกก่อนสิรอแป๊บนึงโอเค วันนี้มีอะไรเหรอคะ
ต้องเสียงสอง
ไม่เสียงสองเองไม่ขอโทษ
วันนี้
ครับเลยตอบไปว่า ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแต่แค่เป็นวันพิเศษของเราสองคนนั่นเองเอ้ยประมาณนี้
ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่วันเนี้ยเป็นวันพิเศษของเราเท่านั้นเอง
ยังไม่ทันถึงจุดไคลแม็กซ์เลยอ่ะคุณ นางเอกผมอ่ะฮึบไว้ก่อนนะอ่ะไปไคลแม็กซ์เลยก็ได้วะอ่ะ ผมรักคุณนะครับ นี่คือบทละครฮึบนี่คือบทละครไม่ล้มนะ ฮะโอ้ขอสองรอบว่ะเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะลองดูก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
ผมรักคุณนะครับ
รักมากๆ
รักมากๆด้วยนะ
โอเคครับผม ชอบไหม ถือว่าเป็นผู้โชคดีไหม มันโอเค คนผมมันโอเค โอ้ย คนที่เหลือจะตบเราแล้วเหรอใจเย็นๆคุณเราไม่มีการทำร้ายกันนะคุยกันดีๆก่อนโอเคป่ะนะโอเคนะ เอาหน้านะ ข้างหลังทำบุญเก้าวัด นี่ค่ะเขาถวายพระประธาน อ่ะครับผมมอบของรางวัลได้เลยครับนะ อ๋อเหรอฮะนี่คือของรางวัลที่พิเศษมากๆที่ผมคิดเองตะกี้เลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเย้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 ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเป็นจับมือเป็นจับมือมาผมให้คุณแล้วนั่นแหละฮะมองหน้าไป ขอบคุณครับค่อยๆเดินนะเจ๊ เจ๊ปุ๊บนะวิ่งเลยนะ โอเคครับผมไปแล้ว5เกม
ครับ
มาดูเกมที่6กัน พี่แพตตี้ตกใจ <laughs> ครับผมเกมที่6นะครับผมคือเกมภาษาอังกฤษ Taj Mahal
Again please.
เดี๋ยวข้างล่างคืออะไรวะ Again ผิดพร้อมน้องเลยเหรอ Touch my heart ไงเขาบอกว่ามาเวลาพูดภาษาอังกฤษอะเราใส่ acting หรือใส่แบบความจะจึ๊บเข้าไปด้วย มันจะได้รู้สึกว่าเป็นแบบ มันเหมือนคนที่เกิดมา
อ่ะพอใส่แล้วเป็นไง
Taj Mahal yeah do you know
โอเค
ก็คือรับตั๋วก็ไปที่ทัชมาฮาลไปเลยค่ะ <laughs> ไปตั๋วบินไปอย่างเดียวไม่มีกลับนะจ๊ะหาซื้อตั๋วกลับเอาเองมาอีกทีนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับผมเป็น Touch My Heart นะครับผมเกมนี้นะฮะผู้โชคดีของเราอยู่ไหนเอ่ย ตะกี้จับมือ อันนี้ขึ้นมาก่อน บุญข้าววัดเว้ยเฮ้ย <laughs> ผมจำได้ว่าเลขที่20ป่ะ อ่ะ22เอาผิดไปอีกหนึ่งดอกอ่ะตอนนี้ <laughs> ครับผมเกมนี้นะครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรยาก เอามาเหมือนเป็นผู้กำกับเช่นเคย <laughs> นางเอกของเราครับเมื่อเจอพระเอก เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา เราก็เลยจะให้เขาพูดคำนี้ว่า คุณ
คุณ
ถ้าอยากรู้ว่าผมคิดยังไงกับคุณ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมคิดยังไงกับคุณ
ให้เอามือขวา
ให้เอามือขวา
ล้วงกระเป๋าไว้ก่อน
ล้วงกระเป๋าไว้ก่อน
โกรธโกรธโกรธแล้วเว้ย
ดูพี่ใหม่สนุกอ่ะ
มันเป็นเกม
เป็นผู้กำกับแล้วมันสนุก
เฮ้ยดูดีอยู่นะมาต่อ
ถึงไหนแล้ว
ล้วงมือขวาแล้วไงมือขวาล้วงกระเป๋าไว้ก่อน แล้วเอามือซ้ายขึ้นมา
เอามือ แล้วเอามือซ้ายขึ้นมานะครับ
คิดว่าจะทำอะไร มาทัชที่หน้าอกของผม
ใช้คำว่า touch เหรอ
ใช่มันคือ touch my heart
แล้วก็มา touch
เอาเป็นจับได้ไหมจับมาแตะที่
แล้วมาแตะที่หน้าอกข้างซ้าย
จริงค่ะเอามันเป็นเกมคุณเฮ้ยเราต้องทำให้ถูกสิ มือขวา ล้วงกระเป๋าไว้ก่อน เราต้องซึ้งๆฮึบ เอามือซ้ายขึ้นมาช้าๆค่อยๆไปที่ หน้าอกข้างซ้าย ตรงนั้นหัวนมค่ะเราขึ้นมาอีก เราอะเล็งผิดจุดตรงนี้ขึ้นสูงหน่อยอย่าให้รู้นะลงไป เอ้ยมองตาเขา มองตาเขา คุณรู้สึกอะไรไหม
คุณรู้สึกอะไรไหมครับ
ตอบค่ะรู้สึกอะไรไหมครับ เขารู้สึก อย่างเงี้ยเราต้องตอบยังไงเอายังไม่ให้เขาบอกเลยเอารู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
อะไรวะไม่รู้สึกรักเลยเหรอ รู้สึกรักก่อน
รักค่ะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
ผมก็รักคุณเหมือนกันนะครับ
เอ้ยโอเคขอบคุณครับและนี่ก็คือรางวัลนะฮะที่เราได้ให้นะครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยครับผมแต่เรายังไม่